อ่ะเสร็จแล้วทำไงต่อ คุณได้ LC มา คุณก็ อ่านเงื่อนไขแล้ว คุณก็ทำสินค้าเลยค่ะ สินค้าของคุณออกมา แล้วไปไหนคะ เอาไปส่ง ตรงนี้คือ port port ที่ต้นทางนี่ port ที่ปลายทาง หน้าที่ของคุณคือนำสินค้ามาที่ port นะ พอมาถึง port คือท่าเรือต้นทางนะคะท่าเรือต้นทาง พอสินค้าลงเรือแล้วเมื่อกี้เรือเขาจะออกอะไรให้เรานะ Bill of Lading Bill of Lading แปลว่าของลงเรือเรียบร้อยแล้ว โหลดแล้ว ส่งแล้ว ถือ BL เนี่ยกลับมาที่แบงค์ถือ BL กลับมาที่แบงค์นะคะ แบงค์จะทำการตรวจสอบเอกสาร Invoice Packing List BL LC ครบไหมโดยอันเนี้ยจะเหมือนเป็นโจทย์เงื่อนไขอยู่ 4 ข้อใช่ไหม BL ระบุมาไหมว่าใส่ตู้คอนเทนเนอร์เปล่ามาเรือคอนเทนเนอร์หรือเปล่า ซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งหรือเปล่า ถ้าทำครบทุกอย่างนะคะทำครบทุกอย่างถึงจะได้ตังค์ ถ้าทำไม่ครบก็ยังไม่ได้ตังค์คือต้องไปขอ ผู้ซื้อก่อนว่าคุณทำผิดตรงไหน ขอแก้เงื่อนไขทุกอย่างให้ถูกต้อง เช่น สมมุติว่าคุณส่งของไม่ครบในล็อตนี้ คุณก็ต้องไปขออนุญาตผู้ซื้อก่อนว่าขอส่งตามไปครั้งหน้าอนุญาตไหมถ้าอนุญาต ตรงนี้ถึงจะจ่ายตังค์ถ้าไม่อนุญาตก็ยังไม่ได้ตังค์ค่ะจนกว่าข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายจะถูกต้องตรงตามที่อยู่ใน LC นะคะ เพราะฉะนั้นพอคนนี้สมมติว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เอา BL ไปคืนเขา แบงก์จะส่ง BL กลับมาฝั่งนี้ แบงก์จะส่ง BL กลับมาฝั่งนี้นะคะ ในขณะเดียวกันสินค้ามาถึงท่าเรือที่แหลมฉบังพอดีนะคะ เราจะทำยังไง เอกสารมาถึงแบงก์ของก็มาถึงท่าเรือ หน้าที่ของผู้ซื้อคือไป เอา BL เนี้ยเพื่อที่จะไปไหน ไปออกของที่ท่าเรือนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไง ถ้าอยากได้ BL ไปคุณต้องจ่ายเงินค่าสินค้า ตามจำนวนเงินที่คุณบอก สมมติว่าของ 500,000 บาท แปลว่าคุณต้องจ่ายเงิน 500,000 แล้วแลก BL ไป ใครที่ถือ BL อยู่ คนนั้นคือผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ในสินค้า เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าแบงก์ยังถืออยู่ ผู้ซื้อไม่มีสิทธิ์ไปแตะต้องของที่ท่าเรือโดยเด็ดขาดของยังเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ขายอยู่เลย โดยแบงก์เป็นคนถือครองเอกสารนั้นไว้ คือหลักการทางการค้าเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเงินไปจ่าย เราจะได้ BL มา นะคะแล้วเรา BL เนี่ยไปติดต่อ agent ของเรือที่มาลำนั้นมาเรือของใครก็ตามเนี่ยให้เขาออกใบสั่งปล่อยสินค้าให้เพราะฉะนั้นจะมี agent ของเรือ นะคะที่ทำเรื่องเอกสารเนี่ยเราถือ BL มานี่นะคะถือ BL มาที่ agent agent จะออกใบหนึ่งใบให้เราเรียกว่า delivery order คือใบสั่งปล่อยของ นะถือใบนี้ไปท่าเรือ พร้อมชำระเงินภาษีนำเข้า แล้วถึงจะนำสินค้าออกจากท่าเรือได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ระบบตัวเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันช่วย save ให้กับทั้งผู้ซื้อผู้ขายค่ะคือคนเนี้ยจะเอาของไปได้ดื้อๆไหมไม่ได้ถ้าอยู่ไม่มาจ่ายตังก่อนใช่ไหมในขณะเดียวกันผู้ขายเองถ้าเขาไม่ทำไมคะถ้าเขาไม่จ่ายตังของก็ยังอยู่เอกสารก็ยังอยู่ที่แบงก์ของก็ยังเป็นของเราอยู่ดี ขั้นตอนเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาดูค่ะขั้นตอนที่4ค่ะช้าๆอีกรอบหนึ่งขั้นตอนที่4ก็คือเมื่อเราตกลงแล้วเนี่ยผู้ซื้อจะไปทำการ เปิด LC ที่แบงก์เพื่อชำระเงินค่าสินค้านะคะจากนั้นค่ะนะคะผู้ขายเขาก็จะไปเตรียมของใช่ไหมเตรียมของส่งของเสร็จเขาก็จะทำไมคะได้ BL มาเขาจะเอา BL ไปยื่นแบงก์นะแบงก์ก็จะส่งมาที่ฝั่งนี้เพื่อเรียกเก็บตังค์เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเงินก็ยื่นหมูยื่นแมวเลยค่ะเอาเงินมาเอา BL ไปเอาเงินมาให้แบงก์เอา BL ไปเดี๋ยวแบงก์ก็จะโอนเงินไปให้กับผู้ขายเองนะคะนี่คือการยื่นหมูยื่นแมวเอาเงินสดมาเอา BL ไปนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่หนึ่งค่ะเขาบอกแล้วไงว่า ผู้ขายนะคะแจ้งให้ผู้ซื้อพร้อมส่งเอกสารต่างๆนะคะผ่านระบบธนาคารพอสินค้ามาถึงปลายทางผู้ซื้อก็จะไปติดต่อรับเอกสารโดยจ่ายเงินนะคะโดยจ่ายตังค์สมมติว่าของตรงนี้มูลค่าเท่าไหร่นะ500,000 บาทแปลว่าคุณเอาเงิน500,000ไปแล้วคุณก็ได้ BL ทีนี้ไอ้ ย่อหน้าล่างเนี่ยค่ะยากนิดหนึ่งคือกรณีที่คุณไม่มีเงิน500,000ทำยังไง ถ้ากรณีคุณไม่มีเงิน500,000คุณก็เลยทำกู้เงินกับแบงก์คุณเองอันนี้เป็นการกู้กันในประเทศแล้วนะเขาเรียกว่า trust receipt ก็คือกู้เงินแบงก์นี้แหละเพื่อจ่าย500,000ให้กับผู้ขายไปก่อนแล้วก็ตกลงกับแบงก์ว่าอีก60วันเดี๋ยวเอาเงินมาคืน เป็นการกู้กับแบงก์นี้ เป็นการกู้กับแบงก์นี้กรณีเราไม่มีเงินสดถ้าเรามีเงินสดเราเงินสดจ่ายเลยแล้วแลกเอกสารมาแต่ถ้าไม่มีเรากู้แบงก์นี้ค่ะเราเรียกว่า trust receipt ค่ะนะคะเป็นการช่วยผู้นำเข้าบางทีเรานำเข้าวัตถุดิบมาแล้วเราไม่มีเงินหมุนนะเราก็ขอนะคะตัวนี้ค่ะไปหมุนออกมาก่อนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ BL มาเหมือนกันค่ะแล้วก็ไปรับของมาก่อนแล้ว60วันเอาเงินไปจ่ายแล้วคืนนะคะผลิตสินค้าขายของได้แล้วเอาตังค์ไปจ่ายเขา นะต่อมาค่ะนะคะจุดนี้คือ agent โดยปกติแล้วนะคะสายเรือเขาจะมี agent อยู่สองฝั่งค่ะ agent ที่เป็น agent ของใครเป็น agent หรือเป็นตัวแทนของสายเรือค่ะสมมุติว่าเรือเนี้ยมาเรือเมิร์กเนี่ยนะคะเข้าไปที่ไหนก็ต้องมี agent เขาอยู่ที่นั่นสมมติว่าต้นทางเนี่ยมาจากเซี่ยงไฮ้
เมิร์ มันเป็นตัวฟ้าๆครับ เล็กๆ เมิร์ฟสเมิร์ฟไม่ใช่
ปลายทางมาแหลมฉบังเนี่ยนะคะเมิร์กนะคะไอตัว agent ต้นทางเขาจะมีหน้าที่ออกเอกสารที่เรียกว่า BL ค่ะเป็นคนออกเอกสารนะคะส่วน agent ที่ปลายทางจะออกอะไรคะออก Delivery Order ออกใบสั่งปล่อยสินค้า ออกใบสั่งปล่อยสินค้าในยามที่ทำไมคะลูกค้าเอา BL มาแลกเราต้องออกใบสั่งปล่อยเพื่อไปสั่งใครสั่งเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรและโรงพักสินค้าให้ปล่อยของให้กับผู้นำเข้านะคะแปลว่าการที่คุณมาติดต่อตรงเนี้ยคุณได้จ่ายค่าระวางเรียบร้อยแล้วจ่ายภาษีแล้วคุณนำสินค้าไปได้นะคะ เขาก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ต้องทำเองหรอกจ้างชิปปิ้งเถอะนะคะจ้างชิปปิ้งทำ 3-4 พันบาทนะคะไม่ต้องทำให้เสียเวลานะแต่ก็ควรรู้ไว้ค่ะนะคะ ต่อมาถ้าสมมติของไปรับของที่ท่าเรือปรากฏเปิดมาของแตก ของแตกหักเสียหายทำไงเคลมประกันเมื่อกี้เราบอกว่าไงเราซื้อประกัน นะคะการดอกจันค่ะการเคลมประกันก็คือจะต้องเขียนเป็น survey report ค่ะว่าของแตกไปกี่กล่องหายไปเท่าไหร่นะคะเพราะว่าที่กล่องเนี่ย
จบ ที่เขียนมีสองแผ่นทั้งหมด
กล่องของเนี่ยเราจะเขียน1/10เอาไว้ สมมติว่ามันมี10กล่องแต่กล่องที่7/10มันไม่มีอ่ะแปลว่าหายถูกป่ะหายเราก็เคลมค่ะบอกว่ากล่องเราหายไป1ใบ เขาต้องรับผิดชอบนะเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นไฟไหม้นะตู้ล้มตกน้ำนะตู้แรกในชีวิตที่สั่งเข้ามาตกน้ำเลยตู้แรกเป็นปฐมฤกษ์เนี้ยนะคะซื้อประกันไว้ก็รอดค่ะต่อมาค่ะวิวัฒนาการของระบบศุลกากรไทยค่ะ นะ เกิดทันนะเครื่องพิมพ์ดีดอะ
ที่ท่าเรือ
เกิดทันเครื่องพิมพ์ดีดไหม
มันคนขึ้นศาลมี
เครื่องพิมพ์ดีดเคยเห็นปะ
ข่าว ที่เรือระเบิด
สมัยก่อนเนี่ยการผ่านพิธีการศุลกากรที่บอกเนี่ย
ท่าเรือ ยังมีข่าวท่า
ใบ ขนเนี่ยเขาเอาไปยื่นที่กรมที่คลองเตยนะ
เรือระเบิด ระเบิดตูม
วันหนึ่งก็ได้เหมือนกันแต่ได้ไม่กี่คิวหรอกนะคะคือวันหนึ่งเดินพิธีการได้ประมาณ 2-3 เจ้านะคะเพราะว่าอะไรแต่ละคิวเนี่ยต้องผ่านเจ้าหน้าที่เป็น10โต๊ะเลย
Fire the hole
สแตม
อะไร
เซ็นตรวจสอบเอกสารนะคะต่อมานะคะศุลกากรเขาก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นระบบที่2ค่ะเรียกว่าระบบ EDI เรียนมาแล้วใน 201 ระบบ EDI คืออะไรคะคือระบบคอมพิวเตอร์2เครื่องที่มันจูนตรงกันโดยมีซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันใช่ไหมคือศุลกากรก็จะลงซอฟต์แวร์ตัวนี้ผู้ประกอบการก็จะลงซอฟต์แวร์ตัวนี้แล้วจะส่งใบขนกันแต่ EDI เนี่ยก็ยังต้องปริ้นออกมาส่งอยู่ดีนะปริ้นเป็นเอกสารแล้วก็ไปยื่นที่กรมเหมือนเดิมมันก็ยังไม่โอเคนะคะจนกระทั่งในยุคปัจจุบันค่ะนะคะเป็นเข้าสู่ยุค paperless paperless เนี่ยจะใช้ฐานนะคะ ของอินเทอร์เน็ตค่ะก็คือข้อมูลที่สามารถ login ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเข้าไปสู่ข้อมูลของกรมศุลกากรนะคะก็จะมีระบบของมันซับซ้อนพอสมควรค่ะนะคะก็จะมี gateway มีอะไรมากมายคือแฮกเกอร์เข้าไปทำไม่ได้นะเข้าไปแฮก IT แบบนั้นไม่ได้นะคะเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ดังๆเนี่ยอันนี้มันแฮกไม่ได้ง่ายๆค่ะเพราะมันต้องผ่าน gateway gateway จะมีหน่วยงานที่นะรัฐถือหุ้นส่วนดูแลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเข้าเนี่ยมันจะต้องมีการ login เข้าไปนะคะมีการเขาเรียกอะไร login นะคะปลดล็อกเพื่อจะเข้าไปเปิดปิดข้อมูลต่างๆเพราะฉะนั้นใบขนวันนี้ค่ะส่งผ่านระบบนี้ ไม่มีใครไปแฮกไปเปลี่ยนข้อมูลคุณได้พอถึงเวลาศุลกากรได้รับข้อมูลเขาก็จะแอปพูฟออกเลขที่ใบขนนะคะออกใบอนุญาตต่างๆนะคะตรวจสอบเรื่องราวต่างๆให้คุณคุณก็ผ่านพิธีการได้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นในปัจจุบันมันทำได้เร็วขึ้นนะคะ แต่คนทำตัวนี้ก็จะต้องรู้ว่าพื้นฐานของข้อมูลในใบขนเนี่ยมันต้องใส่ข้อมูลอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัททั้งหลายเขาก็จะทำในรูปของ Excel ขึ้นโครงไว้ก่อนว่าจะต้องกรอกอะไรแล้วค่อยให้เด็กเนี่ยจบใหม่ที่สมัครเข้ามาทำงานมาฝึกงานเนี่ยกรอกเข้าไปในระบบให้แล้วก็ให้พี่ approve ให้อีกทีหนึ่งพี่ชิปปิ้ง approve อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้กาดอกจันค่ะผู้ที่เกี่ยวข้องในการผ่านพิธีการมีใครบ้างเพราะฉะนั้นข้อสอบจะถามว่าไม่ใช่ก็ต้องจำคนที่ใช่ว่ามีใครบ้างหนึ่งคือผู้นำเข้าส่งออกสองคือกรมศุลกากรสามนะคะ Custom Broker สี่ Freight Forwarder และห้าก็คือหน่วยงานต่างๆเช่นกระทรวงสาธารณสุขกรมปศุสัตว์ นะคะกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะพวกนี้เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการออกใบอนุญาต ต่อมา คนที่ทำงาน Custom Broker นะคะ จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง นะคะหนึ่งคือจะต้องอบรมผ่านหลักสูตรนี้นะหลักสูตรเฉพาะเลยค่ะ มันจะมีลายเส้นของมันนะ หลักสูตรตัวแทนออกของคุณสมบัติของคนที่จะเรียนได้ม.6 นะคะอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีและต้องสอบข้อสอบของกรมศุลกากรในห้องนี้มีคนสอบผ่านแล้ว1คนนะคะ1คนนะสอบผ่านได้วุฒิอันนี้มาแล้วนะคะอันนี้คือโรงเรียนที่เปิดสอนค่ะโรงเรียนที่เปิดสอนมีมากกว่านี้นะเพื่อนเขาเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเรียนของทิฟ้า ITBS ใช่ไหมแต่โรงเรียนเนี้ยจะมีแนวข้อสอบ โรงเรียนเนี้ยจะมีแนวข้อสอบนะ ก็ตอนนั้นไปสมัครสอนน่ะโอ้ยสมัครเสร็จไปเจอกันเองนะคะข้อสอบกี่ข้อนะกี่ข้อ60ป่ะ เป็นช้อย4ตัว4ตัวเลือกกอไก่ถึงงองู ง่ายกว่า4ใน3อีกนะ4ใน3มี5ตัวนะคะอันนี้60มีสอบปีหนึ่ง4รอบนะคะ4รอบสอบไม่ผ่านต้องสอบใหม่สอบผ่านแล้วถึงได้ใบอนุญาตใบอนุญาตอยู่กี่ปีนะ2 ปีนะ จะ30นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำงานอยู่ในบริษัทคือมีชื่อไปเป็นชิปปิ้งในบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะคะมันก็จะได้ต่ออายุไปเรื่อยๆนะคะไม่งั้นต้องสอบใหม่นะพอสูงจากนี้เขาเรียกว่าผู้ชำนาญการนะอันนั้นต้องมีอายุ30 ปีขึ้นไปมาเรียนได้ ต้องมีประสบการณ์5 ปีหรืออายุดูที่อายุการทำงานนะจบนะคะอ๋อมัน 11:25 นี่น่าทุรนทุราย หิวข้าวหิวโห
อ้าวบัตรกูมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเสีย50 บาทกูเอ้ยกูว่าคำหายเลยนะ ไอ้เหี้ยหมดแล้ว50 บาทกูรอบสองแล้วเนี่ย เอามา
เดี๋ยวหาย
เหี้ยมึงแม่งไม่ยอม ตอนเรียนไอ้เหี้ยเพื่อนชอบมายืมใช้สิ่งที่โต๊ะไอ้สัสแล้วบอกยืมไปแป๊บนึงหายหาย กูหาย
นายบอกว่าไม่เอา โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่มาก จับได้ไหมอ่ะ จับได้ไหมอ่ะ
จับได้ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเฮียเหรอคะ